สวัสดีครับวันนี้นะครับกำลังจะพาขึ้นที่ วัดป่าสิริวัฒน วิสุทธิ์ วัดในพระองค์ของสมเด็จพระพี่นางเธอนะครับ นี่นะครับดูทางขึ้นนะครับ2 กิโลนะ
ไม่ถึงนะครับ
ไม่ถึงนะ อย่างนี้เดินขึ้นก็ได้นี่
ได้ครับแต่ว่ามันชันนะฮะ
มันชันเนาะโอ้จะถึง
ครับ 300 กว่าขั้นนะครับ
อ๋อก็นิดเดียวก็ถึงละเห็นละพระไม่มีหน้า ถ้ารถเก๋งมาก็ขึ้นได้
ครับ
สวยเลย นะครับ
คนในวังมาก็ว่าวัดที่เจดีย์น้อง
อ๋อ โอ้โหต้องชำนาญมากเลยเนี่ย มันไม่ธรรมดานะเนี่ย
ต้อง รู้จังหวะฮะ
เดินไม่ไหวหรอก
โอ้โห
อันตรายเดิน
แล้วหักอย่างนี้ซ้ายขวาซ้ายขวา
หน้ามืดไหลเลยนะ
ขาขึ้นยังพอว่าขาลง
เนาะอ๋อ
ขาลงดิ
กลิ้งลงเลย
ต้องมีจังหวะ
เออ
โอ้โห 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 ไม่ง่ายอะ
สั้นๆจริง